มาลุ้นแล้วนี่ ลุ้นแล้วนี่ นะ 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 โอ้ ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย คนละตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มาหาศราวุธคือเก่าล่ะค่ะ กับทีมงานเพิ่น เพิ่นสิพากันมาหว่านแหเพิ่นว่า พี่น้อง นี่คือหม่องที่เพิ่นสิทาสิหว่าน
ปลาบวนตำหมอกกระพุ้นปลาเค็งหน่อย
แหสองหาไปบอกเลยว่าเอาขึ้นมาแล้ว ปลากระเดิด
นำทีมโดยสุพรรณวัยรุ่นทำกินติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อทีมงานเพิ่น
ครับ
เปิดศักราชใหม่
เปิดศักราช
นี่ค่ะ หม่องทำมาหากินเพิ่นเด้อพี่น้อง
แต่งานทุบบ้านออกจากเฮือน
เอาแหมาเผื่อตัวดัง
ไปเอาแหมาเผื่อหน่อย <laughs> อีตลกแล้ว เน่เน่เน่ มีผู้สาวอยากเมืองลายอยู่ได้ นี่นี่นี่ <laughs> บ่หาถ่ายของเขาดอกเด้อพี่น้อง ให้เขาอนุญาตก่อน กัดก่อน กัดหว่านก่อน
เดี๋ยวมันขึ้นหมานบ่
ฮะ นี่ขั้นตอนของการไล่ปลาแล้วพี่น้อง ไล่ปลาสิให้มันไปผุ่นเด้อ ให้ได้กัดหว่าน อย่าว่าแต่ปลาแล้วคนกะย้านคือกันเด้นี่ น่ะ เห็นบ่
อุ้ย หอยจูบไม่หน่วยใหญ่ดอก อย่ามาตัดต่อเรา ยิบหน่อยเนี่ย ลูกค้ามาหลายเลย มันก็ดีเลย ลูกค้า
เฮาก็สิไล่ให้มันแล่นไปทางผุ่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขากัดหว่านไว้ทางผุ่น ซอยกันพี่น้อง ซอยกันเอาหญ้าเอาวัชพืชขึ้น สิได้หว่านง่ายๆ ซะนี่ก็ยังนั่งอยู่ทางฝั่งนี่แหละค่ะ เดี๋ยวลงนำเขา
ทัวร์อะไรเร็วขนาดนี้เหรอ มาตัดเขา มาถามเขากำลังใจเนาะ
ใส่โลเด้อพี่น้อง
ขนาดมันมีแต่ปลาน้อยเนาะ
เก็บให้เบิ่งหน้าที่บ่กู
มันบ่อนแห้งซื่อๆ นี่
นั่นเห็นบ่
นี่แหละ
งามเติบ เอาเลยกับมันเลยค่ะ บ่าวกาย
บังแรกครับผม
โอ้
ประเดิม ประเดิม
แต้มแรกมาแล้ว
เอากันหมู่
มันก็หมู่เจ้าหมาที่นี่ ถ้าเป็นจังซี่ โอ้โห
ท่วมเลย
โอ้
บ่อนนี่ก็ได้ตัวละ
งอมต่อ
เอาบ่แล้ว มันปลาอยู่ในนั้นหลายแฮงแหม
มันดุดเด้
ปลาอยู่ในนั้นเรื่องหลาย
เล่นบักสุด นิกมักเอาเลย
เอ้า ปลาขอตาย
ปลาขอ ปลาขอกระสอดบ่
ปลาขอตาย
เบิ่งสองรอบเลยปลาตัวนี้สิเป็นปลาหยัง โอ้ย ปลาขอตัวนี้ละบ่อนนี่บ่เห็นล่ะ อ๋อ แยบแยบแยบมา โอ้
โอ้ ทางพุ่นกับหมาน พี่น้อง ทางพุ่นกับหมาน แต่แต้มหนึ่งคือกัน เอ้า มึงสาราวุธมาที่นี่
หมานให้เขาบ่
ต่อมาก็บ่าวกาย ตัวแพ้บ่าวกายตลอดแหละ สาราวุธเอ้ย
วันนี้ครับ วันนี้ครับ เซียนเฮีย เป็นเซียน ไม่ลด ลาจากการลาปลาไหลมาลา
มาลาปลา
นอนในห้อยตีนเอ้ยอยู่
หาด่างจะได้กระด้วน บ่ต่ำกว่าสามหรือสี่ละ
โอ้ รุ่นไข่เป็ดนี่แหละครับ
นั่น
โอ้ เนี่ย
นั่น ได้อีกละตีนะ
โยแลนออกมองมือ
ไอ้เยอะ เออ เออ แต้ม แต่ปลาดุกพี่น้อง
สะสมแต้มครับช่วงนี้
สะสมแต้ม ได้อีกแล้วนะ <laughs> โอ้ แน่ว่ะ โอ้
ดุกหน่อย
ดุกหน่อย แซ่บคือเก่า บ่าวกายกำลังจ่องอยู่เด้อพี่น้อง
ครับ
จ่องอยู่ค่ะ เท้าตัวใหญ่ ได้ปลาค่อน้อยมาตัวหนึ่งละค่ะ
นับแต้ม นับแต้ม
สามแต้มเลยเด้อ สราวุธ
วันนี้ขนาดเด้
แต่ยังแพ้บ่าวเป้อยู่เด้อพี่น้อง
เด้อ เอาไปได้หลายกว่าหมู่
โอ้ ออกตา
เอีย
ออกตาเนี่ย
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็ถือว่าได้นำเขาอยู่พี่น้อง นะ ผู้จอบก็จอบอยู่มาแล้วพี่น้อง โอ้ แม่นขาดไปละติ
อุ้ย ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว
ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ เหียปลาดุกบ่ โอ้
อุ้ย
สามเกาเลยครับผม สามเกาเลย อีก
เขาท่า เขาท่า เว้ย
ไปนี่ เก็บอย่างเดียวปลาดุกอ่ะ
รุ่นมารุ่น
ของแท้เลย
เออ ของแท้
โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วนะ
ตายแล้ว
โอ้ ตายไว
เหล้าจ้องเป็นหยัง แต่ยังกินเหล้าจ้องอ่ะ
ตายแล้ว เอาขึ้นมากับหูดอก เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหน้ามันหายไปก็คนละตัวก็ได้ บอกกำลังใจไปก่อน
อาจจะเป็นคนละตัวก็ได้
เออ
แต่ตัวนั้น ตัวนั้นจำได้อยู่ได้ตัวนั้น
กำลังลุ้นพี่น้อง
ตัวนั้น
กำลังลุ้นแม่นซะละ
ฉลาด ป้ามาติดเลย ป้าต้นฉลาดแฮะ
อุ๊ย ปลาตัวนี้ฉลาดแฮะ
มันเตะออกเลย
บัวมันปึ๊บ มันแล่นหาตีนแหไหม
เออ
แล่นหาหม่องไปเด้
เนี่ย เนี่ย
ปากแหก็ไม่ค่อยได้ปลาคอเนี่ยหรอก
หากินเหล้า
นี่ปลาคอหน่อยแล้วเอาไปนี่ ทักไทย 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 เออ ลูกขยันอย่างเดียว หมด มาแล้ว ตะลุพัดบัวแล้วเที่ยวใต้บ่เนี่ย
มาลุ้นแล้วนี่ ลุ้นแล้วนี่ นะ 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 โอ้ ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย คนละตัว
โอ้ คนละตัวจังได๋ ตัวมึงติล่ะ
คนละตัว ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
ตัวมันขาว
อีพอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
บักใหญ่ 8 ขีด
อุ้ย คือเอาออกบ่ได้วะ
ไหนมาขึ้นไปหนากูเนาะ
ครับผม ขาวไหม
คนละตัว
โอ้ แน่วะ
ตัวนั้นมันขาวหมดเลย
เอาดิ
กูลาว่า สราวุธสำแดง สำแดงเดละค่ะพี่น้อง ฝ่าวเด้อกาย ฝ่าวเด้อกาย
เกือบโล โลอยู่
เกือบฮอด
อู้ ปลาขอไหม
อาจจะมีคู่เด้
ปลาคอใหญ่
เตรียมถ่ายปลาคองมพังแล้ววะ
เยี่ยมเดิน
เฮ้ย เสียกอะไรอยู่ไสครับ ตัวเสียกบ่
หว่านแหบ่ถืกก็สิงมเพื่อพังเอาล่ะ
อยู่หน้ารถ อยู่หน้าพี่โน่น
โอ้ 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 ใหญ่เลย
มันสิหายอะติ
ออกแล้วคือ
เอาขึ้นมาได้ได้ นั่น นั่น แน่ มองนี้ซ้ำได้ มองกล้องพอดีได้
หว่านแห หว่านแหบ่ได้ มึงก็บอกว่านี่แม่
ซ้ำของเจ้าของเลย
บ่เคยพลาด เอ้ย บักดุก บักดุก
ดุกอีกแล้วครับ ดุกอีกแล้ว
ดุกอีกแล้ว
มันลงหมดแล้ว บ่ น้ำมันเลิก ปลามันลงวังเด้ มองไป
อ้าว ตั้งลำใหม่แล้วพี่น้อง
เจ้าเบิ่งเด้อ มันมีบ่
ปลาใส่เขาคุ้ม
มันก็ยังคิดในใจ
หว่านแห หว่านแห หว่านแห
โอ้
หลักหายไปแล้วหนึ่งหลัก
ตายห่าเลยกู
โอ้
งามอยู่
บอกว่าอย่าไปหม่องอื่นเด้อ ว่าแต่หม่องนี้ละ หม่องปากทางเขาบันเข่งเดียว
โอ้ โอ้
อีหยัง
เขาบอกเราเลยบอก
เฮียอยู่ไส กินเฮียอยู่ไส เต็มถังล่ะกู
เอ้ย
บอกเราป้าเฮียวะ
ข้ารัก ข้าด่าง อย่าลงขึ้น
ตั้มขาด้ามกันเดียวเลย
คนอยู่ คนอยู่เด้อ
ไล่อีกรอบแล้วพี่น้อง เปลี่ยนหมาย
หน้าเพิ่นเลย ใหญ่ก็ใหญ่ ป้ามันก็ออกได้แล้ว
ไม่ เขาไม่ต้องเปลี่ยนไปเลย จิ้มจุ่มเลยยังรอบห้างทีว่า อยู่กันด้วง ไปห้ารอบเนาะ ปลาโดเหรอ ลวกกินปลาโดแล้วมึง
โอ้ย เยี่ยมเลย อันนี้มาถึงใต้นี่ระเบิด
บ่ขึ้นนี่ล่ะ
กระดานเอียงคาง เอาตัวอย่าบอกปลาดุก อย่าบอกปลาดุกบ่
ว่าตัวหมู
ปลาดุกกูใส่เห็ดซอยอย่างดีเนี่ย โอ้ย กูแขนกูเกือบหัก กูก็ว่าจะมีปลาดุกแม่ กูว่ากูอยากให้มึงได้
เด้อ
เอาตัวก็บ่แข็งแรงเนาะ ทำไมแข็งแรง
มาทุกคน เต็มกระซ้ำ เต็มถุงปุ๋ยกันทุกคน
เริ่มใหม่อีกแล้วพี่น้อง อีกหมายหนึ่งเลยค่ะ ทีมงาน
ว่าหน้าด่างไหม
โอ้ยแม่ อู้เต้น อู้ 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 พี่น้อง เอา เอา แต่ละคน เอา เอา เร็วๆ อู้ ต่ำ เออ เอาต่อมลงแล้ว
โอ้ ปลาขวด
อีหยัง โอ้โห ถอดหมวกเว้ยทั้งพุ่น
โอ้ หมดละ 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 โอ้ โอ้
นี่หาไป
โอ้ เหี้ยขาดบ่นี่ยะ
โอ้ โอ้
แต้มแรกมาแล้วจ้า
โอ้
ทั้งรอทั้งหากินหมาน
พูดแล้ว พูดแล้ว โอ้ ตัวนี้ก็เอา
พุ่น พุ่น รอบสองพุ่น เห็นบ่พุ่น เขาเน็กตีนอยู่รอบสองอัน
อยู่ในตีนหน่อย ให้วะ
โอ้ เขาเน็กตีนรอบสอง
พุ่นนะ
เขาบอกป้าไง
ป้านี่วะ ก่อยก่อยก่อยแล้ว
ก่อยเลย ก่อยเลยแม่
เฮ้ย เป็นเมืองนะ
เที่ยวในอันในกระเป๋านี่
อี คือมีแต่ปลาแม่แท้วะ แม่นเขาเลี้ยงไว้ติ เอว่า
นะโม มาได้พี่นะโม
ปลาเข็ง ปลาเข็ง
มาได้พี่ที่ไหนลูกเนี่ย คุณได้เห็นบ่พุ่น เห็นบ่ทาง
ออกมาที่ละลูก
เร็วสุดๆ พุ่น
ปลาคอใหญ่กัดวะ ไม่เขียวปลาคอกัดเนาะ
โอ้ ปลาคอหน่อย
เฮ้ย
ใช่ ปลาคอหน่อย บ่ได้กินรอบสองน่ะวะ
ถ่าอยู่ได้นี่ ถ่าอยู่ได้นี่ โอ้โห
รู้หาเห็นว่าไม่ไปอะไรเนี่ย ไปเลย
อู้ ไผสิหมานทองนั่น บ่แม่นอยู่ในกระเป๋านำตินั่น
พกตัวไหนพกขาวไปนำ
โอ้ย สาดเด้ สาดเด้
น้ำเย็นเงินพยาบาล
มา
โอ้โหเด้อ ไฟฟ้ามาหวานบ่ ต้องได้พันผู้เดียว
ปลาดุกหล่นแห้งหมดเดียว
เออ ไปใส่กับไปนำกันเขาว่า หมานไปดอก <laughs> เออ ปลาคอ โอ้ พอได้อยู่รุ่นนี้ นั่น
เอาแต่ปลาโตทำของเจ้าของขึ้นมาเนาะ
อย่าว่าเถอะเว้ย
แล้วนะโมจับ เออ
นี่กับว่านี่ ว่านี่กับว่านี่แหละเนาะ
หมอมา
โมใส่ ใส่ถุงลูก เออ ละจังเอา
ปูกระปูอีปู
ว่าแต่หมูแต่หัวเขา โอ้ย เมื่อยเลยหาปลาเนี่ย
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว เออ สิหมานคักไปดอกว่าติ ไอ้ กะสิหมานไปดอก นั่น นั่น กำขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ย
3 บาท 4
เออ กำหัวหาย หายหาง เออ รุ่นนี้เว้ย เออ
ปลาน้ำหมอครับ ปน ปน
ของแท้ โอ้ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ เออ
โอ้ เยี่ยม เยี่ยม
โซ่มึง โซ่มึง นี่ เนี่ย
เอ้ย
เออ
บั้งสามครับผม
เออ บั้งสาม
อย่ารอ
อย่ารอ โอ้ อู้ สวยสวย มีแต่ไซส์งามๆ แบตก็สิเบิดเด้อพี่น้อง แบตเบิดแล้ว แบตเบิดแล้ว
เอาไว้ถ่ายยามเมือ
เออ